สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายจะมาแชร์เคล็ดลับ การทำปุ๋ยน้ำแบบเร่งด่วนนะ ปุ๋ยน้ำแบบเร่งด่วนให้กับต้นไม้ของเรา อันนี้คือเศษอาหารนะที่เราทิ้ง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 เนี่ยนะ โดยเฉพาะเอ่อพอยายรื้อตู้เย็นทีอันนี้นี่ผักดองน้ำมันหมดอายุยายก็มาใส่ใส่น้ำพงน้ำพริกอะไรในนี้หมดเลย ใส่ลงไปไม่ว่าอะไรต่างๆ แต่ต้องไม่มีกระดูกนะคะเราก็พอผสมน้ำด้วย แต่นี่น้ำมันก็มีพวกเศษอาหารที่เราล้างภาชนะแล้วนะอ่าแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยมาปั่นค่ะ มาปั่นเนี่ย มาปั่น มาปั่น ใส่ โถปั่นเลยนะ โถของยายเนี่ยก็ปั่นทั้งของคนของอะไรนี่แหละ เออ แล้วก็พอปั่นเสร็จละเอียดเราก็มาใส่ถังอันนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปตักผสมน้ำหรือผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดต้นไม้ของเราค่ะ ทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ได้ทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะพวกต้นไม้เล็กๆ พวกโหระพากะเพราพวก ดอก กุนายตื่นสาย พวกดอกชวนชมอะไรของยายเนี่ยสลงสะระนงสะระแหน่เนี่ยได้ทั้งนั้นเลยไปผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับที่ยายจะอยากจะมาบอกนะคะเเพราะว่าอะไรอ่ะเหตุผลที่ยายทำแบบนี้มันก็ทำให้เอ่อ คือยายเอาเศษอาหารเนี่ยไปทิ้งใต้ต้นไม้เนี่ยสมมติว่าไปทิ้งนะ แถวบ้านยายมันก็เป็นสวนมีพวกสัตว์อะไรเยอะนะเอ่อพวกมดพวกอะไรต่างๆนอกจากนอกจากนั้นก็จะมีพวกตัวตะกรวดอ่ะเหลือตัวเฮ่ตัวเฮี้ยนี่แหละค่ะนะตัวตะกรวดนี่แหละค่ะมันก็จะมาคาบไปกินหรือตกกลางคืนหนูก็จะมาแทะมากินพวกเศษอาหารของเรานะแล้วก็มดก็จะขึ้นเยอะนะเราก็ใช้วิธีมาปั่นนี่แหละค่ะนะก็ถือว่าเป็นที่เป็นสิ่งที่ยายค้นพบอย่างหนึ่งแทนที่เราจะไปหมักอันนี้เร่งด่วนเลยเศษอาหารบางทีหมักเราหมักค้างคืนเราก็ไม่มีเวลามันก็ส่งกลิ่นอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะนะเศษอาหารพวกข้าวบูดพวกเอ่อ ผลไม้ที่มันเสีย ได้ทั้งนั้นเลยขออย่าให้มีเป็นกระดูกกันแล้วกันนะเออนี่เราก็มาใส่เนี่ยแล้วเดี๋ยวตัก แล้วก็เราก็ตัก ตักใส่ ใส่ ถังผสมน้ำอาจจะใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปหรืออาจจะใส่พวกเอ่อ พวกอะไร อี เอ็ม ปนลงไปนะคะแล้วก็ไปรดต้นไม้ของเรางามงามแน่นอนค่ะนะ confirm ยายทำมาตลอดเลยค่ะแต่ไม่เคยแชร์ที่ไหนเลยนะคะนี่แหละเป็นที่แรกที่ยายมาแชร์นะคะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ลองทำดูนะ คิดว่าทุกบ้านก็ต้องมีเศษอาหารนะ เอออย่างบ้านลูกชายบางทีบ้านอื่นจะบอกลูกเลยอย่าทิ้งนะเดี๋ยวแม่จะเอาไปปั่นรดน้ำต้นไม้ นะโอเคเรายิงตรงเราให้ปุ๋ยตรงนะเหมือนกับเราปั่นอาหารเนี่ยมันมันก็จะดูดซึมได้ไปอย่างดีนะได้ได้โดยตรงเลยต้นไม้ของเราก็จะงามลองทำกันดูนะคะเอาแค่เอามาปั่นเศษอาหารเนี่ยค่ะเห็นไหม โอเคฝากแค่นี้ละค่ะลองทำกันดูนะคะ ทำกันดูเลยนี่ นี่ไหม เนี่ยเศษอาหาร เป็นปุ๋ยน้ำสดๆเลยค่ะ นะถ้าเรายังไม่ไปมีเวลาไปรดเราก็ทิ้งไว้ก็ได้ปิดฝาไว้ แล้วก็ลดแต่ถ้าทำเสร็จแล้วก็มีเวลาก็ลดภายในวันสองวันนี้ดีที่สุดค่ะลองดูนะคะ เอามาแชร์กันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีในทุกๆเรื่องทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ